พี่น้องครับและในการประชุมคณะรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสั่งการเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายกับกัมพูชาที่ใช้กำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์รุกรานอธิปไตยของประเทศไทยจนเกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและกำลังพลด้วยในเรื่องนี้นั้นจะต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายทั้งทางอาญาและทางแพ่งว่ากันไปถึงระดับโลกกันเลยทีเดียวครับพี่น้องกฎหมายอื่นด้วยและก็มีอะไรก็เรียกว่าตอนนี้ต้องงัดออกมาใช้ให้มันหมดเลยทีเดียวครับซึ่งได้มีการมอบหมายให้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นี่แหละเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับหน่วยงานที่ได้รับความเสียหายอย่างเช่นทางกองทัพบกกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและอื่นๆแล้วก็ให้มีการเชิญเลขาธิการกฤษฎีกาเข้าร่วมด้วยเพื่อให้ช่วยแนะนำในเรื่องข้อกฎหมายในการดำเนินคดีกับผู้สั่งการและผู้ที่เกี่ยวข้องกันต่อไปต้องเอาตัวมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้วครับรวมทั้งเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นและแจ้งให้พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหายได้ทราบถึงสิทธิ์ในการฟ้องร้องคดีอาญาและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากผู้สั่งการกันด้วยครับพี่น้อง